สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับสมานการันตีอ m ูเลตไทยแลนด์หรือในเพจ Facebook ก็คือ เอ่อบ้านพระเครื่องพระใหม่ยอดนิยม Amulet Thailand by สมานการันตีนะครับนะ คลิปนี้ครับเราจะมารีวิวในส่วนของวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยที่วัดหนองตาแก้วนะครับนะชื่อเต็มๆคือสมเด็จสมอเก้าหลวงพ่อกวยวัดหนองตาแก้วครับนะปลุกเสกเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับนะ ทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกันก็คือจะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับอันนี้ที่เห็นอยู่เป็นพิมพ์กลางแล้วก็จะมีพิมพ์เล็ก นะครับนะ อ่ะมวลสารที่ใช้ในการปลุกเสกครับหลักๆก็คือ เอ่อใบต้นสมอเก้านะครับพงไม้ตะเคียนทอง สายเสียนพระประธานในโบสถ์นะครับถามว่าต้นสมอเก้าคืออะไรวัดนี้โด่งดังในเรื่องของต้นสมอเก้าครับที่หลวงพ่อกวยท่านได้ปลุกเสกอ่า ปลูกไว้นะครับเมื่อปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับปัจจุบันต้นสมอเก้าเนี่ยมีอายุประมาณเก้าสิบกว่าปีแล้วนะจะร้อยปีแล้วครับนะยังคงสูงตั้งงานสวยนะครับอยู่ที่กลางวัดเลยนะครับนะอ่ะต่อมารุ่นนี้ปลุกเสกถึงสองวาระด้วยกันวาระแรกจะเป็นที่วัดโคสีตารามหลวงพ่อกวยครับวัดหลักแล้วก็จะเป็นวาระที่สองก็คือณที่วัดสมออ่าวัดหนองตาแก้วนะครับต้นสมอเก้านั่นเอง นะพระเกจิทั้งหมดเจ็ดรูปด้วยกันในการปลุกเสกครั้งนั้นก็คือหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับหลวงพ่อผ้านะครับวัดโคกดอกไม้เป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกวยทั้งสองท่านเลยนะครับต่อมาครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกอ่านี่ชื่อมีชื่อเสียงดังมากนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนี่ก็สุดยอดนะครับนะแล้วก็หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพจังหวัดอยุธยาหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยา และรูปสุดท้ายครับองค์ที่เจ็ดก็คือหลวงพ่อสมบูรณ์วัดลำพันบองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง นะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นพิมพ์กลาง นะครับ สวยงามครับพิมพ์กลางอันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขา นะครับกล่องเนี่ยสมัยก่อนปีห้าเจ็ดเนี่ยสามพิมพ์เนี่ยทางวัดจะไม่ได้สั่งกล่องมานะครับจะใส่ลังปกติทั่วไปเพิ่งจะมาปีที่แล้วนะครับนะในเรื่องในเรื่องของการเอาสั่งกล่องเข้ามาใส่ให้อ่า ญาติโยมที่ที่ไปวัดนะครับได้บูชาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับนะไม่ต้องกลัวแตกหัก นะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะต่อโค้ดนะครับนะ ก็จะมีเลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่ง ปีสองห้าห้าเจ็ด นะครับในตาคมครับ สวยครับนะเก้านะครับสมเด็จสมอเก้านี่ครับ ประมาณนี้ นะครับสวยๆนะครับท่านใดสนใจพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ย คลิกลิงก์ด้านซ้ายมือล่างได้เลยนะครับเพียงแค่องค์ละเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะไงสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับขอขอบคุณครับ